สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงน้องหมา ส่วนใหญ่เลยนะครับที่ถือว่าเติบโตมา 7 วันที่ผ่านมาเติบโตมาเป็น 3 หลักหรือว่าหลัก 100% นะครับเพื่อนๆเกิดอะไรขึ้นกับน้องหมา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับรวมถึงมีในเรื่องของ Bitcoin แล้วก็ Uniswap Ethereum มาแบ่งปันกันด้วยนะครับก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับเช้าวันจันทร์วันนี้เพื่อนๆน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับโอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับแต่ผมขอเริ่มต้นที่โพสต์นี้ของคุณ Michael Saylor กันก่อนเลยนะครับก็ได้พูดถึงในเรื่องของที่ทางบริษัท MicroStrategy ของเขานั่นแหละเนาะที่ทำการ adoption นะฮะหรือว่าทำการซื้อ Bitcoin นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ตอนนั้นก็ราคา Bitcoin เนี่ยเติบโตขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับในตอนปี 2020 ช่วงเดือนสิงหาคมหรือว่าก่อนที่ตลาดจะเป็น bull market to the moon อย่างที่เราเห็นกันในช่วงตอนปี 2021 นั่นแหละนะครับซึ่งในช่วงนั้น ก็เติบโตมากว่า 73% นะถึงช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องละกันที่โอเคในระยะยาวแล้ว Bitcoin ก็ยังเติบโตอยู่อย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะราคาร่วงลงมากว่า 70% นั่นเองนะครับรวมถึง MicroStrategy ก็เติบโตมาถึง 127% นะครับแล้วเขาก็เปรียบเทียบกับ S&P 500 นะฮะตั้งแต่ ก็ตอนที่เขา adopt Bitcoin นั่นแหละเนาะในตอนสิงหาปี 2020 นะครับ S&P เติบโตมา 16% นะครับ NASDAQ 1% Gold ลบ19 Bond ลบ22 Silver ลบ33 นั่นเองนะครับก็แค่พยายามจะสื่อให้เห็นแหละเนาะว่า ต่อให้ราคา Bitcoin ยับยังไงก็ยังทำให้ ชาวสายโฮยังพอยิ้มได้นะครับแล้วเขาก็โพสต์ในตัวข้อความนะครับบอกว่าอย่าลงก้นนะครับผม อย่าเหยียบกับดักเนาะสำหรับในเรื่องของ mainstream narrative นะครับหรือว่าอย่าหลงกลในเรื่องของสื่อมีเดียอะไรที่บอกว่าเฮ้ยโอเค Bitcoin จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าจะยับหรือว่าจะไม่มีอนาคตหรือว่า Bitcoin scam อะไรแบบเนี้ยซึ่งโอเคเราไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะว่าอะไรมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นสื่อต่างๆที่ได้ให้ข้อมูลบางทีมันอาจที่จะ ไม่ใช่อย่างที่เราคิดนั่นเองนะครับไม่มีอะไร 100% สื่อบอกว่าเยี่ยมราคาอาจจะร่วงสื่อบอกว่ายับ ไม่ให้ไปไม่ให้เข้า ทุกคนเททิ้ง ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปกตินั่นแหละนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่น้องหมาโดสกันบ้างนะครับหรือว่าโดสคอยนั่นแหละเนาะก็ถือว่าหลายคนน่าจะชื่นชอบนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของความคึกคักของน้องหมาที่ดูเหมือนว่าจะดีด้าขึ้นมาอยู่อย่างแรงนะครับเรียกได้ว่า ช่วงวัน2วันที่ผ่านมานี้ราคาเติบโตวันหนึ่งแบบ60 70 80% นะครับในช่วงนี้เนาะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของคุณอีลอน มัสก์นะฮะที่ทำงานปิดดีลในเรื่องของ Twitter ได้นั่นแหละนะครับและคนก็มองว่าคุณอีลอน มัสก์ถือว่า pro Dogecoin หรือว่าชื่นชอบ Dogecoin กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับถ้าใครจำกันได้ในตอนที่ Dogecoin พุ่ง to the moon ในช่วงตอนปี 2021 นะครับ ตอนนี้ Dogecoin มีโอกาสไหมที่จะมี use case มี utility ต่างๆ ที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้โอเคมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนอกจากการโอนหากันถูกต้องไหมแต่ถ้าเป็นมีมอื่นๆอย่างเช่นชิบะอะไรต่างๆเนี่ยโอเคเขาก็พยายามที่จะทำ use case ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมเป็น NFT เนาะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งโอเคหลายคนก็ค่อนข้างชื่นชอบชิบะแหละว่ามันเพราะมันมี use case แต่ในขณะนี้เป็นไปได้ไหมที่หลังจากที่คุณอีลอน มัสก์ ซื้อ Twitter จะมีในเรื่องของ การเพิ่ม use case ให้กับน้องหมานั่นแหละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความคาดหวังละกันเนาะสำหรับคนที่ลงทุนในเหรียญน้องหมาในณขณะนี้ด้วยนะครับ ประกอบกับล่าสุดคุณอีลอน มัสก์ได้ออกมา อยากที่จะทำนะครับสำหรับตัว Super App นะฮะ Super App พูดง่ายๆเลยว่าเป็นเหมือนแบบแอปที่ทำครอบจักรวาลนะเพื่อนๆ หรือว่าแอป อะไรเดียWeChat ไหมที่แบบมีหมดอะเหมือน Line อะคือ Line ปกติเราก็คิดว่าเป็นแต่แชทถูกต้องไหมซึ่งหลังๆมันมีในเรื่องของดูวิดีโอทำอะไรอย่างอื่นได้หมด มีสั่งไลน์หรือว่าแบบส่งของอะไรแบบเนี้ยซึ่งโอเค Super App ก็คือเฮ้ยไม่ใช่แค่ Twitter และเรียกได้ว่าเป็นแอปที่ จะเอาอะไรก็จัดให้นะครับ เรียกได้ว่าทำได้หลาย ๆ อย่าง หรือว่าออกแบบมาแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น ๆ ไม่ใช่ว่าจะแค่เป็นโซเชียลมีเดียอย่างเดียวนั่นแหละนะครับ ซึ่งเขาจะเรียกมันว่า X นะฮะแอป X ก็ต้องรอดูว่าไอ้แอป X เนี้ยหรือว่าที่เป็น Super App เนี้ย คุณอีลอน มัสก์ทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีส่วนของโลกคริปโต มากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่เข้าไป integrate กับในแอป Twitter นะครับ ก็ต้องรอดูเนาะว่า use case ของน้องหมาโดสเนี่ยจะ เยอะมากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมก็คงไม่ทราบอยู่แล้วนะครับ ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆก็ถือว่าคนคาดหวังคนเข้าไปซื้อกันอยู่อย่างหนักนะครับ เรียกได้ว่าใน exchange อย่างในไทยก็ขึ้นเตือนเลยนะครับ ว่ามีความผันผวนสูงระมัดระวังประมาณนั้นเนาะ เรียกได้ว่าคนให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็โดจคอย เรียกได้ว่าแซง รุ่นเก่ารุ่นเก่าอย่าง ADA กันไปแล้วนั่นเองนะครับ อยู่ในระดับที่ 6 เนาะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันนะครับ ที่น้องหมา To the Moon กันอยู่ในขณะนี้แซงพี่ใหญ่ ADA ไปเลยนั่นเองนะครับ ประกอบกับอนาคตเราต้องจับตาดูสำหรับโปรเจกต์อย่าง Dogechain กันด้วยนะครับ เพราะว่า Dogechain จะมาช่วย ทำให้ Dogecoin มี use case ที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น NFT เกม DeFi แบบที่ผมเปิดให้ดูกันแบบนี้เลยนั่นเองก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เนี่ย Layer 2 Layer 2 for Dogecoin นะหรือว่าเป็นแบบเอาเหรียญน้องหมา Bridge เข้ามา แล้วก็เอาไปใช้ NFT เกมอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่ง Dogechain อยู่บน Polygon Ecosystem นั่นแหละนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น Dogechain กับ Dogecoin ไม่ได้มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันนะ คนละโปรเจกต์นะครับ เหมือนเป็น side project อะที่ต้องการที่จะมาทำให้ โปรเจกต์อย่าง Dogecoin มันมี use case ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นแหละนะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะเกิดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันถ้าใครเป็นแฟนๆ Dogechain ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ในขณะนี้นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องรอจับตาว่า Dogechain จะเกิดหรือว่าไม่เกิดนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเหตุผลแล้วกันเนาะที่ทำให้เหรียญน้องหมาเกิดความคึกคักกันอยู่ในช่วงนี้ก็คือ short squeeze นะครับหรือว่าคนที่โดน liquidate ในเรื่องของการเปิด short น้องหมานั่นแหละซึ่งถ้าเราดูนะ24 ชั่วโมงที่ผ่านมา คือเซอร์ไพรส์น้องหมาโดน liquidate อะสำหรับคนเปิด short นะเยอะที่สุดเลยนะครับหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า Dogecoin จะได้รับความนิยมมากกว่าเหรียญอื่นๆดูสิฮะ62 ล้าน49 ล้าน12 ล้าน Bitcoin 12 ล้านนะเพื่อนๆ Dogecoin เยอะกว่านั่นแหละในขณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องและกันที่ต้องยอมรับว่าน้องหมาฮอตจริงๆนะครับในช่วงนี้ครับซึ่งพอน้องหมาค่อนข้างฮอตนะฮะเรียกได้ว่าน้องมีมต่างๆนะคือต้องยอมรับว่า Dogecoin เป็นหมาใหญ่ถูกต้องไหมหรือว่าพี่ใหญ่นะครับสำหรับน้องหมา Dogecoin พุ่งขึ้นไป ใน 7 วันที่ผ่านมา 100% ชิบะอินุก็ตามมา โดดลอนมานะครับโดดลอนมาหรือว่าด็อกอีลอนมานะครับชื่อสุดยอดมากนะฮะ 77% นะครับเรียกได้ว่าพุ่งแรงแซงชิบะซะอีกนะครับในเรื่องของอัตราการเติบโตเนาะก็ถือว่าโหดอยู่พอสมควรนะฮะรองลงมาเป็น Baby Dogecoin นะครับรองลงมาเป็น Samoyed Coin นะผมคิดว่าคนที่อยู่ปีที่แล้วน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเหรียญต่างๆเหล่านี้กันดีนะฮะ เนี่ยประมาณ5ลำดับแรกเนี่ยเคยเห็นบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิบะโดดลอนมา Baby Doge Samoyed นะครับก็ถ้าใครชอบเหรียญน้องหมาก็ลองศึกษากันดูแล้วกันเนาะแต่ก็ที่นั้นมันมีความผันผวนที่สูงมากๆยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของชาร์ตของ Stock Money Lizard ในเรื่องของชาร์ต น้องหมา Dogecoin กันบ้างนะครับต้องยอมรับว่า Dogecoin อยู่มาตั้งแต่ตอนปีแบบ 2014 แล้วนะถือว่าเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าโอ้โหนานมากนะครับออกมาหลังๆ Bitcoin เลยนั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าโอเคมันเบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาถูกต้องไหมในช่วงตอนปี 2015 นะครับ โอเคแหละมันเหมือนช่วงเนี้ยที่มันเบรกแนวต้านขากดตรงเนี้ยเบรกได้ปุ๊บแต่ประเด็นคือต้องระวังนะเพราะว่าหลายๆครั้งที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ย คือกราฟมันไม่ใช่ว่ามันเบรกขึ้นไปปุ๊บแล้วมันจะขึ้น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  แล้วมันจะไม่ย่อนะครับมันต้องออกข้างบ้างนะครับซึ่งถ้าเราดูหลายๆครั้งที่มันเบรกแนวต้านขากดปุ๊บโอเคมันพุ่งแรงมากอาจจะเป็น 100% หลาย 100% ก็ว่ากันไป แต่มันจะมีช่วงที่มันออกข้าง แล้วก็ร่วงลงมาย่อบ้างปรับฐานบ้างนะครับยังไงถ้าใครอยากจะระมัดระวังหรือว่าไม่อยากจะเสี่ยงหรือไม่อยากจะไปไล่ราคาก็ผมคิดว่ารอก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เลวเพราะว่าถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปมันก็พุ่งนั่นแหละ เบรกแนวต้านขากดถูกต้องไหมแต่มันก็จะต้องย่อลงมานั่นเองนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าอย่าไปโฟโม่หรือว่าอย่าไปกลัวตกรถนะครับเพื่อนๆโอกาสมีเสมอถ้าเรามีเงินนะครับมันไม่ใช่ว่าไปซัดปุ๊บแล้วเราโดนอันนั้นเงินไม่มีต่อให้มีโอกาส ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมนะก็ลองยังไงเรามัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะฮะมีเงินก็มีโอกาสนะครับแต่ถ้ามีโอกาสไม่มีเงินก็เท่านั้นนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Uniswap กันบ้างนะครับก็ถือว่าเปิดในเรื่องของตัว TWAP Oracle มาใหม่นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัว Oracle หรือว่าตัว Price Feed Data Feed ต่างๆให้กับราคาในการ swap ใน V3 นั่นแหละนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ออกแบบมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่า ป้องกันและกันในเรื่องของการ manipulate ต่างๆของราคานะครับซึ่งเห็นหลังๆนี้ก็มีการโจมตีราคาค่อนข้างเยอะถูกต้องไหมซึ่งการที่เอา TWAP มาเนี่ยหรือว่าในส่วนของ time weight average เนี่ยก็จะสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหรือว่าช่วยทำให้ระบบในเรื่องของ Oracle ต่างๆเนี่ยมันดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัว Uniswap V3 นะครับซึ่งเขาก็จะเอาราคาเฉลี่ยประมาณสักน่าจะผมไม่รู้ว่าตัวเลขมันเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ป้องกันได้แล้วกันเนาะในเรื่องของตัว TWAP Oracle ที่ทาง Uniswap เอามาใช้นั่นเองนะครับใน V3 นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ช่วงนี้ราคา Uniswap ผมก็เห็นว่าอยู่เหนือเส้น 39 EMA มาน่าจะเกิน 5 วันแล้วนะครับเห็นมีสัญญาแล้วนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ เจ้านี้ค่อนข้างมีพื้นฐานค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้าเราดู ก็ถือว่าเป็นระดับ2แล้วกันที่ทำเงิน ได้กับโปรเจกต์นี้นะครับเรียกได้ว่าเก็บค่า fee หรือว่าค่าธรรมเนียมใน 7 วันหลังสุดเนี่ยกว่า 360 ล้านบาทนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่สำหรับผมคิดว่ามัน success เหมือนกันเนาะสำหรับ Uniswap นะฮะก็ยังไงลองไปศึกษากันดูแล้วกันสำหรับตัวโปรเจกต์ นี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ Ethereum ที่เปลี่ยนจาก Proof of Work กลายไปเป็น Proof of Stake เนี่ย ก็ลดในเรื่องของการใช้พลังงานที่เยอะมากๆก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมเพราะว่าต้องใช้กำลังไฟในการขุดถูกต้องไหมฮะก็ drop ลงมา 99.99% นั่นเองนะครับในณขณะนี้เนาะซึ่งถ้าเราดูนะฮะก็เรียกได้ว่า 0.01 อยู่ในตอนนี้เนาะซึ่งถ้าเราดู ผมเพิ่งรู้ว่า YouTube ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการดู YouTube ทั้งโลกอะเนาะ ใช้พลังงานเยอะมากๆนะครับเยอะแบบเยอะกว่าขุดทองอะ <laughs> เยอะกว่าขุดทองแล้วก็เยอะกว่าขุดบิตคอยน์นะครับก็คือขุดทองใช้พลังงานเยอะกว่าขุดบิตคอยน์นะในณขณะนี้นะครับก็แต่ดู YouTube เยอะกว่า <laughs> นั่นแหละครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งแล้วกันที่ตอนนี้ก็ถือว่า Ethereum ค่อนข้างรักโลกแต่โอเคก็หลายคนก็มองว่ามัน อาจจะมีความในเรื่องของ Centralized ที่เพิ่มมากขึ้นเนาะก็ต้องไป ดูกันในทีในอนาคตนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าโอเคการที่มันเป็น Centralized มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดี ในเรื่องของราคานะแต่ในเรื่องของการกระจายศูนย์อันนี้ก็ต้องไปถกเถียงไปว่ากันในทีนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นราคามันอาจจะไม่ใช่ เป็นไปตามแบบที่เราคิดว่าเฮ้ยโอเคสมมติถ้ามันเป็น decentralized มากๆแล้วราคามันจะไปมากๆบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับ การแก้ไขปัญหาหรือว่าการนิยมของโปรเจกต์นั้นๆด้วยนั่นเองนะครับมีอยู่หลายปัจจัยเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับตัว Uniswap ที่ถือว่าเป็นลำดับหนึ่งในเรื่องของ Decentralized Exchange ที่อยู่บน Ethereum นะครับที่ตอนนี้ก็พัฒนาเพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เก็บค่า fee หรือว่ารายได้เข้าแพลตฟอร์มลำดับ 2 ของโลกในณขณะนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าวันที่ 1 วันที่ 2 จะมีการประชุม FOMC meeting หรือว่าการปรับในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าตัวเลขจะออกมาเป็นยังไง ยังไงก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ ก็ผมคิดว่าหลายคนก็อาจจะถอนคันเร่งรอดูสถานการณ์วันที่ 2 กันอยู่นั่นแหละนะครับ อาจจะมีการปรับย่อหรือว่าออกข้างนิ่งๆทรงๆบ้าง ในช่วงก่อนที่จะถึงวันที่ 2 เดือนหน้านั่นเองนะครับ ยังไง ยั้งกันเอาไว้บ้างก็ดีระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจบนะครับ ในเช้าวันจันทร์วันนี้ ยังไงก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้วันทำงานขอให้ happy กับน้องหมา ขอให้น้องหมาฟินๆแล้วกันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ